ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจีบทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รับศิษย์ในนาม ครึ่งชั่วยามต่อมา หลิ่วหมิงก็ยืนเอามือไพล่หลังอยู่ในเรือนน้อยที่เคยอาศัยอยู่ในอดีต เท่าที่มองเห็นด้วยสายตา ที่นี่ได้รับการปัดกวาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ทุกสิ่งล้วนไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแม้แต่น้อย นี่ทำให้ปรากฏร่องรอยความทรงจำสายหนึ่งขึ้นในดวงตาของหลิ่วหมิง หลังจากเดินสำรวจทั่วเรือนน้อยตามใจชอบรอบหนึ่งแล้วหลิ่วหมิงก็เดินเข้าไปในห้องลับ หลังจากนั่งลงขัดสมาธิแล้วอารมณ์ที่ปั่นป่วนก็สงบมั่นคงดังเดิม ไม่นานนักก็เข้าสู่สมาธิอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันบนลานน้อยด้านนอกห้องโถงบนยอดเขาหลักของนิกายปีศาจ ลำแสงห่อเหินสีเทาอ่อนสายหนึ่งตกลงมาจากท้องฟ้า ร่างของบุรุษชราแซ่เยี่ยนปรากฏขึ้นมาในลำแสงห่อเหิน ในขณะนี้บุรุษชราแซ่เยี่ยนกำลังขมวดคิ้วแน่นสีหน้าค่อนข้างหนักใจไม่น้อยขณะก้าวยาวๆเข้าไปในห้องโถง ราวกับได้ยินเสียงเคลื่อนไหว ประตูเล็กบานหนึ่งที่อยู่ด้านข้างห้องโถงถูกผลักเปิดออก บุรุษชราในชุดผ้าป่านผู้หนึ่งเดินออกมาที่แท้คือหวงสือ ผู้อาวุโสหลิ่วไม่ยินดีรับดูแลนิกายปีศาจหรือขอรับ เมื่อหวงสือมองเห็นสีหน้าของบุรุษชราแซ่เยี่ยน พลันคาดเดาได้อย่างเลือนรางจึงเอ่ยถามอย่างนอบน้อม เฮ้อ ก่อนหน้านี้ข้าก็มีลางสังหรณ์บางอย่างอยู่แล้ว ครั้งนี้ลองทาบทามดูน้ำเสียงของผู้อาวุโสหลิ่วค่อนข้างเด็ดเดี่ยว น่าจะไม่เปลี่ยนความตั้งใจโดยง่าย บุรุษชราแซ่เยี่ยนส่ายศีรษะและเอ่ยออกมา ในเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราก็ไม่สมควรเรียกร้องมากเกินไป มิเช่นนั้นเกรงว่าจะได้ไม่คุ้มเสีย หลังจากขบคิดครู่หนึ่งหวงสือก็ถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง นี่ย่อมแน่นอนอยู่แล้ว โชคชะตาในภายหน้าของนิกายปีศาจเราล้วนขึ้นอยู่กับเด็กคนนี้แล้ว น่าเสียดายจริงๆหากหลิ่วหมิงยินดีรับดูแลนิกาย การฟื้นฟูสู่ความรุ่งโรจน์ของนิกายปีศาจเราเช่นเดียวกับเมื่อครั้งที่ท่านปรมาจารย์ลิ่วอินยังมีชีวิตอยู่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เมื่อคิดมาถึงตรงนี้บุรุษชราแซ่เยี่ยนก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ออกมาอีกครั้ง เมื่อหวงสือได้ยินเช่นนี้ก็มีท่าทีเสียใจเล็กน้อย หลังจากนั้นครู่หนึ่งบุรุษชราแซ่เยี่ยนคล้ายนึกถึงเรื่องใดขึ้นมาได้ จึงพลิกมือหยิบกำไลเก็บของที่หลิ่วหมิงมอบให้ออกมาแล้วยื่นส่งให้หวงสือ หวงสือรับกำไลเก็บของด้วยความสงสัยเล็กน้อย หลังจากแผ่ปราณรับรู้เข้าไปสำรวจดูข้างในเล็กน้อยพลันมีสีหน้าตกตะลึงในทันใด นี่วัตถุวิญญาณฟ้าดินมากมายเช่นนี้และดูเหมือนมีคุณภาพสูงเยี่ยมอย่างยิ่ง คงมิใช่ว่าเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งของที่ผู้อาวุโสหลิ่วมอบให้ หวงซือเอ่ยถามอย่างตกตะลึง ใช่แล้วดูแล้วทรัพยากรของแผ่นดินจงเทียนเมื่อเทียบกับที่ร่ำลือกันยังอุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่ามากมายนัก วัตถุวิญญาณเหล่านี้เจ้าก็นำไปจัดการโดยเร็วเถิด ทว่าทรัพยากรในตอนนี้ของนิกายเรามีน้อยมาก จำไว้ว่าต้องใช้ให้คุ้มค่าและเหมาะสมมากที่สุด บุรุษชราแซ่เยี่ยนสั่งการด้วยน้ำเสียงทุ้มหนัก หลังจากขบคิดอยู่ครู่หนึ่งบุรุษชราแซ่เยี่ยนจึงกล่าวเพิ่มเติมขึ้นอีกหนึ่งคำจริงสิต่อไปการจัดสรรทรัพยากรการบำเพ็ญเพียรให้กับสาขาเก้าทารกจำเป็นต้องเพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งด้วย ขอรับแน่นอนว่าเรื่องนี้ข้าเข้าใจขอรับ หวงสือรีบตอบรับคำหนึ่งและเก็บกำไลเข้าไป จากนั้นก็หมุนร่างเดินออกไปจัดการอย่างรวดเร็ว หนึ่งคืนผ่านไปอย่างรวดเร็ว เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นในห้องโถงใหญ่ของภูเขาเก้าทารก หลิ่วหมิงและนักพรตสตรีแซ่จงนั่งอยู่เคียงข้างกัน กำลังสนทนาเรื่องการบำเพ็ญเพียรกันอยู่ ด้วยความรู้เรื่องการบำเพ็ญเพียรในตอนนี้ของหลิ่วหมิง เพียงคำพูดชี้แนะง่ายๆหนึ่งประโยค ก็สามารถทำให้นักพรตสตรีแซ่จงรู้สึกตระหนักรู้ขึ้นมาได้ในทันใดราวกับแสงสว่างที่ฉายวาบขึ้นมาอย่างฉับพลัน การบำเพ็ญเพียรของนักพรตสตรีแซ่จงเป็นวิชาธาตุอัคคีปราณหยินชนิดหนึ่ง ทว่าหลายปีมานี้นางติดอยู่ที่คอขวดของระดับของเหลวขั้นกลางมาโดยตลอดไม่สามารถทะลวงผ่านไปได้ หลังจากได้รับคำชี้แนะของหลิ่วหมิงเที่ยวหนึ่งแล้ว แน่นอนว่าย่อมเป็นประโยชน์อย่างมากมาย ทั้งยังมีสัญญาณที่จะทะลวงผ่านไปได้อย่างคลุมเครืออีกด้วย นักพรตสตรีแซ่จงรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ร่องรอยความลังเลใจสายหนึ่งพลันปรากฏขึ้นบนใบหน้า คล้ายอยากกล่าวอันใดบางอย่างแต่หลังจากขบคิดดูแล้วจึงไม่เอ่ยปากออกมา อาจารย์หากท่านมีเรื่องอันใดที่อยากกล่าวก็กล่าวออกมาเถิดไม่จำเป็นต้องวิตกกังวลอันใด หลิ่วหมิงย่อมมองเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปของนักพรตสตรีแซ่จงจึงเอ่ยขึ้นด้วยความประหลาดใจไม่ได้ หลิ่วหมิงนอกจากลูกศิษย์เหล่านั้นของสาขาเก้าทารกที่เจ้าพบหน้าไปเมื่อวานนี้แล้ว อันที่จริงยังมีอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในที่นั้น เพิ่งกลับมาวันนี้ไม่รู้ว่าเจ้าสนใจให้มาคารวะสักครั้งได้หรือไม่ ถือได้ว่าเป็นวาสนาครั้งหนึ่งของเขาแล้ว หลิ่วหมิงใจเต้นรับรู้ถึงความในของนักพรตสตรีแซ่จงได้อย่างคลุมเครือจึงพยักหน้าเล็กน้อย เมื่อนักพรตสตรีแซ่จงเห็นเช่นนี้ก็มีสีหน้าดีใจ พลางปรบมือคราหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานที่ด้านนอกประตู พลันมีบุรุษหนุ่มวัยเยาว์สวมชุดนักพรตผู้หนึ่งเดินเข้ามา ศิษย์จงเหวินเต้าขอน้อมคารวะท่านผู้อาวุโสสูงสุดขอรับ บุรุษหนุ่มในชุดนักพรตผู้นี้เห็นได้ชัดว่าค่อนข้างตื่นเต้นไม่น้อย ทันทีที่เข้าประตูมาก็รีบคุกเข่าคารวะกับพื้นและเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเคารพนอบน้อม หลิ่วหมิงรีตาลงขณะกวาดตามองดูคนผู้นี้ บุรุษหนุ่มเบื้องหน้ามีผิวพรรณค่อนข้างคล้ำอายุประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี ระดับการบำเพ็ญเพียรถือได้ว่าไม่เลวอยู่ในระดับสิทธิวิญญาณขั้นปลายแล้ว หลิ่วหมิงพิจารณาบุรุษหนุ่มอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวช้าๆกับนักพรตสตรีแซ่จงที่อยู่ด้านข้าง แม้เด็กคนนี้มีเพียงหกชีพจรวิญญาณแต่กลับมีร่างวิญญาณกระดูกหยินที่ไม่เลวเลย ทว่าการบำเพ็ญเพียรน่าจะติดขัดอยู่ในระดับสิทธิวิญญาณขั้นปลายมานานแล้วใช่หรือไม่ ขอกล่าวโดยไม่ปิดบังเจ้า เด็กคนนี้เป็นศิษย์ที่เป็นชนรุ่นหลังของตระกูลข้า แม้มีคุณสมบัติธรรมดาแต่โชคดีที่มีความขยันหมั่นเพียรในการบำเพ็ญเพียรเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้บรรลุสู่ระดับสิทธิวิญญาณขั้นปลายแล้ว ทว่าเป็นเพราะการบำเพ็ญเพียรของข้ามีขอบเขตจำกัด จึงไม่สามารถช่วยให้เด็กคนนี้ก้าวหน้าไปได้แม้แต่น้อย ไม่รู้ว่าเจ้าสามารถชี้แนะให้เด็กคนนี้สักเล็กน้อยได้หรือไม่ นักพรตสตรีแซ่จงรีบเอ่ยออกมา หลิ่วหมิงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งจึงเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม ในเมื่อเป็นศิษย์ที่เป็นชนรุ่นหลังของตระกูลท่าน แน่นอนว่าศิษย์ย่อมต้องพยายามอย่างเต็มที่ ในเวลาต่อมาจงเหวินเต้าจึงเดินตามหลิ่วหมิงเข้าไปในห้องลับห้องหนึ่งที่อยู่ในห้องโถงด้านข้าง โดยมีนักพรตสตรีแซ่จงเฝ้ารออยู่ด้านนอกภายใต้คำขอร้องของหลิ่วหมิง เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใดมารบกวน ห้องลับมีขนาดไม่ใหญ่นักประมาณสิบกว่าจ้างเท่านั้น ภายในตกแต่งอย่างเรียบง่ายและดูค่อนข้างเงียบสงบ ในเวลานี้จงเหวินเต้ากำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนเบาะรองนั่งสีเหลืองสดใสตรงกลางห้อง หลิ่วหมิงเดินไปด้านข้างอย่างไม่เร่งร้อนและเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ หลับตาลงแล้วผ่อนคลายทั่วร่าง เมื่อได้ยินเช่นนี้จงเหวินเต้าจึงรีบหลับตาลง หลังจากหลิ่วหมิงมองดูอยู่ครู่หนึ่งก็เลิกคิ้วขึ้น ยื่นมือข้างหนึ่งออกไปและกางนิ้วทั้งห้าออกจากกัน ไอหมอกสีดำที่เหนียวหนืดราวกับของเหลวขุมหนึ่งพุ่งออกมาจากฝ่ามือ และแพร่กระจายไปทั่วร่างของจงเหวินเต้าอย่างเชื่องช้า ในเวลาเดียวกันก็มีไอหมอกสายหนึ่งแยกออกมาจากกลุ่มหมอก และแทรกหายเข้าไปในจุดเทียนหลิงตรงกลางกระหม่อมของจงเหวินเต้า จงเหวินเต้าขมวดคิ้วแน่นในตอนแรก เม็ดเหงื่อขนาดเท่าเมล็ดถั่วผุดขึ้นมาตรงหน้าผากและไหลรินลงมา ดูท่าทางคล้ายกับรู้สึกเจ็บปวดอยู่ไม่น้อย ขณะที่หลิ่วหมิงยังคงร่ายเวทต่อไป ไอหมอกสีดำคล้ายของเหลวก็ค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วร่างของจงเหวินเต้า บุรุษหนุ่มจึงส่งเสียงครางออกมาเบาๆคิ้วที่ขมวดไว้เริ่มคลายลง เผยให้เห็นสีหน้าปลอดโปร่งผ่อนคลายอย่างยิ่ง ครู่ต่อมาหลิ่วหมิงก็ชักมือกลับ ไอหมอกสีดำพลุ่งพล่านพลันพุ่งออกมาจากจุดเทียนหลิงของจงเหวินเต้าราวกับวาฬพ่นน้ำก็ไม่ปาน จากนั้นปราณดำทั่วร่างของจงเหวินเต้าก็ถูกหลิ่วหมิงเก็บกลับไปเช่นกัน ข้าได้ทิ้งพลังปราณส่วนหนึ่งไว้ในร่างของเจ้า ตอนนี้เจ้าลองควบแน่นพลังปราณในทะเลวิญญาณเข้าด้วยกัน เมื่อมองเห็นสีหน้าค่อนข้างประหลาดใจของจงเหวินเต้าหลิ่วหมิงจึงกล่าวเบาๆ เด็กคนนี้ก็ค่อนข้างเฉลียวฉลาดเช่นกัน เมื่อได้ยินเช่นนี้ก็ไม่ได้เอ่ยถามอันใด พลันมีสีหน้าเคร่งขรึมและเริ่มทำตามคำพูดของหลิ่วหมิงทันที สองชั่วยามผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นจงเหวินเต้าก็มีสีหน้าผ่อนคลายและส่งเสียงกู่ร้องยาวคำหนึ่งและลืมตาขึ้นอย่างกระทันหัน แววตาสุกใสเป็นประกายเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิต ในเวลานี้หากมีคนแผ่ปราณรับรู้เข้าไปสำรวจภายในร่างของจงเหวินเต้า จะพบว่าพลังปราณวิญญาณที่เดิมทีไหลเวียนคล้ายหมอกควันในทะเลวิญญาณภายในจุดตันเถียนนั้น ตอนนี้ได้กลายเป็นของเหลวสีดำที่ค่อนข้างเหนียวหนืดแล้ว จงเหวินเต้าสองมือกำแน่น รู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของตนเอง จากนั้นจึงหันศีรษะมองไปที่หลิ่วหมิงที่ยืนอมยิ้มอยู่ด้านข้างด้วยแววตาไม่อยากเชื่อ จากนั้นพลันนึกถึงสิ่งใดขึ้นมาได้ จึงรีบลุกขึ้นด้วยความตื่นเต้นและคุกเข่าคำนับต่อหลิ่วหมิง ผู้อาวุโสหากท่านไม่รังเกียจผู้เยาว์จงเหวินเต้าใคร่ขอกราบคารวะเป็นศิษย์ของผู้อาวุโส ปรนนิบัติรับใช้ผู้อาวุโสไปชั่วชีวิตนี้ขอรับ ก่อนที่หลิ่วหมิงจะเอ่ยวาจาจงเหวินเต้าก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงซื่อสัตย์จริงใจ เจ้าไม่เคยกราบอาจารย์มาก่อนหรือ เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ก็นิ่งอึ้งไปชั่วขณะ จากนั้นจึงเอ่ยถามด้วยสีหน้าที่กลับเป็นปกติดังเดิม ก่อนหน้านี้ผู้เยาว์ได้รับการสั่งสอนให้ฝึกฝนบำเพ็ญเพียรจากท่านย่าจงเพียงผู้เดียว ยังไม่เคยผ่านพิธีคารวะอาจารย์เหมือนกับคนอื่น ตอนนี้ผู้อาวุโสเพียงยกมือวาดเท้าก็ช่วยให้ผู้เยาว์บรรลุระดับของเหลวได้แล้ว ฝีมือเช่นนี้ข้าไม่เคยพบเห็นมาก่อน จึงหวังว่าผู้อาวุโสจะช่วยส่งเสริมผู้เยาว์สักเล็กน้อย เมื่อจงเหวินเต้าได้ยินเช่นนี้จึงกล่าวไปตามความจริง หลิ่วหมิงขมวดคิ้วเอามือหนึ่งแตะคาง หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่จึงกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มหนัก ข้าไม่เคยมีความคิดรับลูกศิษย์แต่อย่างใด เพียงเห็นว่าเจ้ามีร่างวิญญาณกระดูกหยินที่พบเห็นได้ยากยิ่ง ค่อนข้างเหมาะสมกับเคล็ดวิชาบำเพ็ญเพียรชนิดหนึ่งที่ข้าล่วงรู้ ก็ถือได้ว่าเจ้าค่อนข้างมีวาสนากับข้า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าสามารถรับเจ้าเป็นลูกศิษย์ในนามได้ เจ้าจะยินดีหรือไม่ ศิษย์จงเหวินเต้าขอกราบคารวะอาจารย์ขอรับ เมื่อจงเหวินเต้าได้ยินคำพูดนี้พลันเผยสีหน้าปิติยินดีออกมา รีบกราบคารวะต่อหลิ่วหมิงอย่างเต็มพิธีการทันที เมื่อเห็นสีหน้าท่าทางที่แสดงความเคารพอย่างสูงของจงเหวินเต้าแล้ว หลิ่วหมิงก็พยักหน้าเล็กน้อย เอาล่ะ ในเมื่อเจ้าเป็นศิษย์ในนามของข้าแล้ว แน่นอนว่าย่อมต้องมีของขวัญบางอย่างให้เจ้า นี่คือเคล็ดวิชากระดูกดำเก้าขั้นแรก ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งกับร่างวิญญาณกระดูกหยินของเจ้า หากเจ้าฝึกฝนอย่างขยันหมั่นเพียร ต่อไปภายหน้าระดับการบำเพ็ญเพียรของเจ้าย่อมมีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก กล่าวจบหลิ่วหมิงก็ดีดนิ้วคราหนึ่ง แผ่นหยกชิ้นหนึ่งพุ่งออกมา หลังจากโคจรรอบหนึ่งแล้วก็มาลอยค้างอยู่ตรงหน้าจงเหวินเต้า ในเวลานั้นเนื่องจากระดับการบำเพ็ญเพียรที่มีขอบเขตจำกัดของอาจารย์อารวน และได้รับบันทึกเคล็ดวิชากระดูกดำมาเพียงบางส่วน ดังนั้นจึงเข้าใจผิดคิดว่าเคล็ดวิชากระดูกดำนี้มีเพียงผู้ที่มีสามชีพจรวิญญาณเท่านั้นถึงสามารถฝึกฝนได้ แต่ตนเองได้รับเคล็ดวิชาฉบับสมบูรณ์มาจากสุสานราชายมโลก แน่นอนว่าย่อมไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ขอบคุณอาจารย์อย่างยิ่งที่เมตตามอบให้เหวินเต้าจะจดจำใส่ใจไว้ขอรับ แม้จงเหวินเต้าจะไม่รู้ว่าเคล็ดวิชานี้มีความยอดเยี่ยมอย่างไร แต่ในเมื่อเป็นสิ่งที่หลิ่วหมิงมอบให้จึงรู้ดีว่าสิ่งนี้ย่อมต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน จึงใช้สองมือรับมาด้วยความเคารพอย่างสูง ในเวลาต่อมาหลิ่วหมิงก็ได้ชี้แนะปัญหาในการบำเพ็ญเพียรบางประการแก่จงเหวินเต้า และยังได้มอบโอสถปราณส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมการบำเพ็ญเพียรให้มั่นคง และมอบอาวุธวิญญาณหลายชิ้นที่สามารถใช้ได้ในอนาคตให้แก่จงเหวินเต้าด้วย แม้ว่าระดับการบำเพ็ญเพียรของจงเหวินเต้าไม่สูงมากนัก แต่ก็สามารถมองออกว่า โอสถปราณและอาวุธวิญญาณเหล่านี้ล้วนไม่ธรรมดา จึงคำนับขอบคุณต่อหลิ่วหมิงอีกครั้ง เจ้าเพิ่งบรรลุระดับของเหลว ยังต้องสงบจิตใจบำเพ็ญเพียรต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเพื่อให้ขอบเขตเสถียรมั่นคง มิฉะนั้นจะส่งผลเสียต่อการบำเพ็ญเพียรในภายหน้าได้ เอาล่ะ พวกเราออกไปกันเถอะ ในที่สุดหลิ่วหมิงก็ยังเอ่ยเตือนจงเหวินเต้าไปอีกหนึ่งประโยค จงเหวินเต้าพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่า จากนั้นจึงออกจากห้องลับไปตามคำสั่งของหลิ่วหมิง หลิ่วหมิงยืนนิ่งเงียบอยู่ที่เดิมครู่หนึ่ง จากนั้นจึงเดินออกจากประตูห้องลับไป การยอมรับสิทธิ์ในนามครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องที่หลิ่วหมิงกระทำไปโดยไม่ได้ไตร่ตรอง น่านน้ำทะเลชางไห่แห่งนี้มีชีพจรวิญญาณที่ย่ำแย่อย่างยิ่ง ทรัพยากรก็ขาดแคลน ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมสำหรับผู้บำเพ็ญเซียนระดับแก่นแท้เช่นตนเองที่จะอาศัยอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน รอให้กวาดล้างพระราชวังจักรพรรดิแห่งท้องทะเลเรียบร้อยแล้ว ตนเองคงต้องเสาะหาหนทางกลับไปยังแผ่นดินจงเทียนโดยเร็วที่สุด การรับสิทธิ์ในนามครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นการทิ้งทายาทคนหนึ่งไว้ที่แผ่นดินอวินชวน เพื่อดูแลนิกายปีศาจแทนตนเองต่อไปในภายหน้า เช่นนี้ก็ถือว่าได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับอินหลิวในตอนนั้นโดยสมบูรณ์แล้ว ที่ด้านนอกห้องลับ เมื่อนักพรตสตรีแซ่จงพบว่าจงเหวินเต้าได้บรรลุระดับของเหลวแล้ว แน่นอนว่านางย่อมรู้สึกตกตะลึงและเลื่อมใสในฝีมือของหลิ่วหมิงไปพร้อมกัน เมื่อได้ยินอีกว่า หลิ่วหมิงได้ยอมรับจงเหวินเต้าเป็นศิษย์ในนามแล้ว นักพรตสตรีแซ่จงก็ยิ่งดีใจมากขึ้นไปอีก จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ